สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม PUBG นะครับ อ่า กลับมาอีกแล้วกับตำนาน PUBG แหม สีเสื้อตัวละครนี่เปลี่ยนไปเลยนะ โอเค พอดีว่าสุ่มได้แหละ มาเราเริ่มเกมกันเลย เอาแล้วก็มาเจอกันตรงนี้เลยนะครับ โอเค รอห้องก็นานนานเนาะกูเนาะ อืม เบอร์สี่บินไปแล้วแหละ ดูจากเชิง บินแล้วก็กลับมา อืม เขาอยากเจอปิโกโลแฮะ ไปลงปิโกโล จะเจอแล้ว ตัวเขียวๆยิ่งหายากอยู่ อืม ไอ้นี่อยากจะลงไหนเนี่ย ซูตานไหมล่ะฮะ โล่งโจ้งเชียวไม่มีอะไรเลย เอาสรุปพวกมึงลงอะไรกันเนี่ย ลงตรงนี้ดีกว่ามั้งไป ซูตานชัดๆตานแน่กูตาน เจอซูตานเขาว่าเงี้ยโอ้โหโหโหดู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  แต่ละที่ที่กูติ๊กนี่ของแทบจะไม่มีเลยเนี่ย โอเค เจอสักคนนึงก็ยังดีวะ อย่างน้อยคลิปจะได้ไม่เงียบ ติ๊กตรงนั้นแต่กูลงตรงนี้กูติ๊กตรงนี้แต่กูจะได้ลงตรงนี้ อ๋อไปลงปิโกโลกันหมดเลยเว้ย อืม เข้าลืบช่องก็ช่องเข้ามาเลย อืม อืม เจอของดีๆสักชิ้นนึงไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า นี่ นี่ชุดกูก็ขาว หมวกกูก็ขาวเนาะ เออ ดีเว้ย ขาดอย่างเดียวคาสีขาว นี่ถ้าเกิดคาขาวนี่โอ้โห มนุษย์หิมะเลยเนี่ย นั่นเนี่ย ขาวมาจนได้ ขาวแดงด้วย <laughs> แล้วกูจะเก็บหมวกซ้ำทำไม <laughs> หลอนแล้วกู อืม บอกแล้วอย่ากินเยอะน้ำต้มอ่ะ หยุดได้แล้วมั้ง หยุดต้ม หยุดตรง หยุดต้มได้แล้ว ขอตัวฟาร์มสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งก็ตอนยิงกันเลย อืมไอ้สัตว์เอ้ย เกือบตายอะกู อืมแม่งกำลังฟาร์มอยู่สบายๆใครจะไปคิดว่าแม่งมีด้วย โหเอ้ยกูก็งงอยู่ตั้งนานยิงกูจากไหน แม่งเอ้ยฟาร์มยันนอกวงเลยนะกูเนาะอืม เดี๋ยวเช็คอันนี้เสร็จก็ไปละใครอะใครอะ เอ้ยแม่งเอ้ยวืด โถ่เอ้ยแม่งชนวืด อืม เอ้า รถกูไปนู่นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน โถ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 ดูมันไหลไปไกลเลย
Let's go.
ลอดหน้าต่างรถนี่ไง แม่งเอ้ยทำไมกูเจอแต่พวกไก่ๆกากาอย่างงี้วะ เมื่อไหร่จะเจอพวกดีโหดๆเจ๋งๆกว่านี้มั่ง อืม เฮ้ยทอมสันดีไหม จอห์นสันน่ะน้ำมันน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชนกูตายอีกไป เฮ้ยสีสูบ เฮ้ยนี่แหละสีสูบควันดำควันดำไง นี่ไงดำเกรียมเลยสีสูบควันดำมาแล้ว <laughs> ไปแล้ว อืมกระแทกแรงๆหน่อยเสียวโถเอ้ย เนี่ยดำของแท้เลยเนี่ย เป็นเส้นเลย <laughs> บินไปแล้วไปเลย อืมอืมอืม แหม เอาอย่าบอกน้ำมันหมดนะ เดี๋ยวแวะปั๊มก่อน ปั๊มนี่มีปะเนี่ย ไหนไหนไหนขอแวะปั๊มดูหน่อย ดูหน่อย ดูหน่อย มีน้ำมันให้หน่อยไหมปั๊มเนี่ย สมแล้วที่เป็นสีสูบควันดำ แต่งซะดิบดีน้ำมันหมดเร็วเร็วนี่ไง เจอแล้ว ทิ้งไปเป็นเข่งเลยหาเอ้ย เก็บคืนด้วย ใช้ยังไงวะไม่เคยใช้สักที อ๋อ นี่อ่ะ โอ้ ตายแล้ว เติมได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย ไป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 ควันดำ รีบๆไป อืม อืม มึงจะยิงอะไรกันคณะกันหนา กูเพิ่งเติมน้ำมันเสร็จ ยิงกันอยู่ตรงนี้นี่เอง มาคุยกันหน่อย ควันดำมาแล้วจ้า อืม ไม่ได้มา โอ้ ไม่ได้ยิงกู โอเค อ้าว เอ เค ขอเลยละกัน เจ้าของไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย เจ้าของมันตานไปแล้ว มันนิ่งไปแล้ว สบายเลย เฮ้ย ไอ้นี่ไม่มีของหน่อยละ อ้าว เอส แอล อาร์ แจ่มเลยดิ ของชิ้นเนี้ยยิ่งเป็นของดีอยู่ ของแต่งไม่มี ยาเอามา โอเค เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมเป็นอันนี้อ่ะ เรดดอทมีไหม ไม่มีเรดด้วย ฮะ ใครยิงอะไรกูวะ เดี๋ยวเพิ่งรีบยิงสิ หาเรดก่อน เรดไม่มี ตายแล้ว เดินเล่นอยู่นอกวงอยู่นั่นแหละ ไม่เข้าสักทีเดี๋ยวก็นิ่งหรอก เอามาก่อนก็ได้ ขึ้นไปตรงๆก็ได้ เออ ขับอะไรของเขาอะ วนอยู่นั่นแหละ นี่โถ รถซื้อมาซะแหละ ซื้อมาซะแพงเลย สู้ควันดำไม่ได้ สีหลุบควันดำไต่ได้ทุกสภาพแวดล้อมทุกพื้นที่ทุกพื้นผิว อืม พูดไปพูดมาลิ้นเริ่มพันเว้ย เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าแล้วนี่ สุลต่าน ตานแน่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว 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 มันเคาะอยู่ มันเคาะอยู่ เห็นอะไรไหม มันกำลังเพลินเลย แหม เพลิน เพลิน เพลินเลยนะจ๊ะ แน่ แน่ เอ้ย งง งง ใครยิงกูวะ ยิงกูมาจากไหนอะ ตาน ตาน มึงต้องตาน ไม่ตานด้วย งานนี้ต้องชาร์จ ไปเถอะ วงมาแล้ว ทิ้งมันเอาไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวแม่งก็เน่าตายเอง ไม่เน่าหรอกเพื่อนมันช่วย อืม โอ้โอ้โอ้ยโชคดีเกิน เรียบร้อยความ อ้าว ไม่ความด้วย อือหือ โชคนิ่มเกินไง เฮ้ย แวะ โฉบเฉี่ยวเขาสักหน่อยนึง โอ้ย โอ้ย เหยียบคอแม่งเลยสัตว์มันไส้ อ๋อ สะบัดสะบัด ดำแล้วเนี่ย ควันเนี่ย อืม โอ้ย หัวกูนี่แทบแตก อือหือ เดี๋ยวปักเข็มปักอะไรให้สิ้นซากก่อน ไอ้นี่ใส่ข้างบนไม่ได้เหรอ เฮ้ย ผิดอัน โอ้ โดนสวนมาซะงั้นมึง ยิงมาจากไหนวะ ไหนดูหน่อยสิ โถ่เอ้ย วงไปอยู่ตรงนู้นอีก ต้องเข้าอ่ะ ไม่มีเลส อ้าว เจอเลสพอดี ขอเลยละกันแวบ ไม่มี โอเค กระปุกยาเอามาด้วย เพราะตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย ทั้งตัว มันยิงกันอยู่ข้างบนเนี่ย เฮ้ย นั่นไง นั่นไง เราได้มุมพอดีเลย เฮ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ยหมวกใหม่ว้าวยุ้ยมาอยู่ตรงนี้ เห็นกูแล้วแน่เลย อยากจะเข้าวงนะแต่เข้าไม่ได้อะเพื่อนไหน เดี๋ยวด้วยกัน ไปไหนนี่แล้วกัน เพื่อนก็ตัน กูก็จนกรอบ อย่าเห็นกูนะ ตรงนั้นน่ะมึงอยากยิงก็ยิงกันไป อย่าเห็นกูก็พอ ยิงกันไปเลย เออยิงกันไป อืม โอ้โล่งจ้งไงโอ้โถเอ้ย นี่ถ้าเกิดได้แชมป์เฉพาะแค่สองคนนี่ถือว่า เจ๋งเลยเนี่ย สองรุมสี่ไง เออ มันต้องอาจจะเหลือไม่ครบสี่ก็ได้ตอนสุดท้ายอาจจะเหลือสักคนหรือสองคนก็ได้ใครจะไปรู้ อืม ทำไมมันเงียบจังอะ ยิงกันเสร็จแล้วเหรอ ไปฝั่งนู้นดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังเรา อย่าบอกนะเห็นกูแล้วอะ แต่ถ้าวงมาอยู่ตรงนี้ระยำเลยนะ โอ้ยยำแล้วกู ยำตีนไก่เลยทิม ทิม ฮัลโหล ทิม หืม อยู่ตรงกลางอีกไหมเนี่ย ขึ้นยอดเขาดีกว่า เดี๋ยวจะกลายเป็นอยู่ตรงกลาง กลางไงกลาง กลางกลางดงตีนแหละสงครามอยู่ ไอ้นี่ยิงฝั่งนู้นอยู่เลยมั้งไปหลอยมันดีกว่า แหมยิงเพลินเลยนะนายยังไม่รู้ซะแล้วว่าตัวเองกำลังจะตาย ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นกำลังจะตายไปซะแล้ว เอ้ยเฮ้ย ใครมันอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่อยากยิงอะตรงนี้มันมีคนอยู่ เดี๋ยวตาม อ้าวมอไซค์อะ มอไซค์เด็กแว้นนะ เฮ้ยไหนว่าเด็กแว้น อืม เบอร์สามทำอะไรอยู่ตรงนั้น หลบหลังต้นไม้ได้ปะ ดูหน่อยซิว่ามันอยู่แถวนี้เปล่า ค่อยๆแง้ม ค่อยๆแง้มอ่ะนั่นไง นั่นไง หมวกสาม หมวกสามซะด้วย ชาร์จดีกว่ามั้ง มันยังไม่รู้ตัวมีคนอยู่ข้างหลังมัน เข้าเมืองดีกว่า นั่นไง ไปแล้ว ยังไม่รู้ตัวว่ากำลังจะตาย หรือว่าเหลือกูกับมันวะ สองเต้อะไรอย่างเงี้ย นั่นไง ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั่นกำลังจะตายในไม่ช้า ช่อง แม่งเอ้ย ไม่ได้อยู่ในห้องนี้ อ๋อ เรียบร้อย อ้าว ขอบใจสำหรับกระเป๋า หมวกใกล้พัง เอามากันไว้ก่อน อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีอะไรกันหัวเว้ย โอ้ แดกซุปซะหน่อย อืม สองป๋องเลยจะงกทำไม แสดงว่าเหลือ เหลือมันกับเรา สามตี้ ตี้ละคนสินะฝั่งนู้น เคาะ เคาะอะไร เคาะเพลินเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องเคาะเยอะ เดี๋ยวกำลังไป กำลังไป กำลังไป ความรู้สึกเหมือนเป็นมาเฟียที่แท้ทรูอ่ะ มีลูกน้องคอยตามติด <laughs> ความรู้สึกเหมือนใช่เลยอ่ะ มีลูกน้องคอยคุ้มกันอย่างเงี้ย อืม โดนเก็บไปแล้วเหรอ ใช่ มันเก็บไปแล้ว อืม สงสัยกูมีอิทธิพลน่าดูเลยลูกน้องตามติดใจเลย <laughs> เฮ้ย จำได้ว่ามีตัวหนึ่งยิงสะกิดกันอยู่แถวนี้นี่ อ้าวนั่นไง นั่นไงมาอยู่ตรงนั้น ยังไม่รู้ตัวกูอยู่ตรงนี้ เอ๊ะมันยังไม่รู้ ยังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องอะไร ไม่รู้เรื่องใช่ไหม งั้นก็เดี๋ยวจะทำให้รู้เรื่อง เอ้า ตกใจอะสิ ยิงเร็ว ยิงเร็ว อืม เมื่อกี้นี่มึงสะกิดใครไหน เฮ้ย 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 ฝั่งนู้น แม่มึงสะกิดกูเองนะ ยังไม่รู้เรื่องเลยว่ามึงอยู่ตรงนั้น ค่อยๆกระดึบ ค่อยๆกระดึบไป กระดึบไป มันน่าจะอยู่แถวๆต้นไม้ เรียบร้อย แชมป์ วู้ <laughs> โคตรตึงเลย <laughs> โอ้โห เฮ้ย งั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
It's time to reload.